สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับรถประจำตำแหน่งของผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันต่อนะครับ ในคลิปนี้เป็นประเด็นในเรื่องของการใช้รถประจำตำแหน่งในการเดินทางไปและกลับระหว่างที่พักและสำนักงานสามารถใช้ได้หรือไม่นะครับ ในคลิปที่แล้วเราพูดคุยกันไปแล้วนะครับว่า นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล สามารถมีรถประจำตำแหน่งได้นะครับ ทีนี้เนี่ย การใช้งานในการเดินทางไปกลับที่พักและสำนักงานทำได้หรือไม่นะครับ ความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ มีหนังสือซักซ้อมแนวทางปฏิบัติตามระเบียบเกี่ยวกับการใช้รถยนต์ของท้องถิ่น ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2563 นะครับ เป็นหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่ว5799 ลงวันที่ 28 กันยายน 2563 ในข้อที่ 3.1 เนี่ยนะครับ ในเรื่องของการใช้รถประจำตำแหน่ง เขากำหนดว่าให้ใช้ในการปฏิบัติราชการในตำแหน่งหน้าที่ หรือที่ได้รับมอบหมายโดยรวม หรืองานที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับงานในตำแหน่งหน้าที่ หรือฐานะที่ดำรงตำแหน่งนั้นนะครับ รวมตลอดถึงการใช้เพื่อการเดินทางไปและกลับระหว่างที่พักและสำนักงาน เพราะฉะนั้นชัดเจนนะครับ รวมถึงการใช้เพื่อการเดินทางไปและกลับระหว่างที่พักและสำนักงานด้วย และเพื่อการอื่นที่จำเป็นและเหมาะสมแก่การดำรงตำแหน่งหน้าที่ในหมู่ข้าราชการและสังคม มีงานอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น งานรัฐพิธี งานพิธีการ งานประเพณี หรืองานสังคมที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่เป็นต้นนะครับ นี่คือในเรื่องของการใช้รถประจำตำแหน่งนะครับ สามารถเดินทางไปและกลับระหว่างที่พักและสำนักงานได้นะครับ